ใช่ใดีพี่น้องเอฟซีทุกคนเนาะมัอนี้กะยืดทงไห้ท้องนาคือเก้าพี่น้องเกี่ยวข้าวนาะถึงเราดูกานย่างข้าวแล้วพี่น้องเลยน่ะหายง่ายนะพี่น้องนะพูดเนาะคนเราดูกานแล้วพี่น้องเลยลมว่อยวัดปีวีแล้วเนาะ ลมเต้ารเรเกี่ยวข้าวแล่แซ่ลน,นั่นก็คือทงหน้าของเจ้าน,นั่นเองนคุนก็นกนคือบ้านนะ,นะบ้านของลอกใยอีกเนาะ เมื่อนี้ก็นี่จะไปหาเชือรอบก็พี่น้อยเชือรอบพูดหน้านี่แล้วเนาะพอได้ยามนะพี่น้อยเกี่ยวเข้ามาเกี่ยวเข้าพอได้พอได้แนวยามเขาก็แก่หมือแล้วพี่น้อยแก่ท้ทงแล้วเนาะ นี Ey, u, ่พ wow, nice ี่น้องใส่รอบเนาะใส่ยังมองนี้นะพี่น้องนี่ว่าวประกบกระพลามเนาะพี่ก็จะลามตอนนี้ก็ใส่แล้วลนะพี่น้องเนาะแต่ว่าบอได้ใส่ให้พี่ถ่ายพี่น้องเบิ้งบ่มีผู้จับกองให้พี่น้องนะน่าจะเป็นแบบนี้นะพี่น้องใส่แล้วแล้วเนาะคือง่าของมันเดี๋ยวจะน้อยมายามพี่น้องหาเก็บเข้าเกี่ยน้ำก่อนเนาะหุ่นเข้ามัดเข้าก่อน ปูแดงพี่น้องมันอยู่ในแพทเข้าเนาะโอ้มันมาได้เข้าหูว้าถัต่ตัปูปูแดงคบเจ็บนะพี่น้องนะกับมือนี่ก้อยมันยิกเราเนี่ยเจ็บเลยจะคีบมาเข้าพี่น้อย มันไปหากินมากนะอู้แอนไปหากินไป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 หากินไปหากินเอาแหละตีนมันคือชี้ขึ้นบนฟ้าปะ่ะเป็นยังว่าตีนมันหนะอ,อยหอ,อยหอ,อยได้เ,เจอัไหม กบ่ายเอาละว่าเป๊ะเอาละว่าประเทศตรงนี้กระล้นมาแล้โอ้ยหมอนี่ตูดินไปอยู่นี่เชื่อว่าเออเล็กจิ๊จั๊กลูกผู้ชายหามเต็มก้นป่ะเลิกขาแล้วไปโดขึ้นกับไรเนาะโอ้คิดถมคิดถมคิดถม ยามดำดูนี่ือมีน้ำเนาะยามเจ๋อเลยต้นน้ำมูปุยะตอนนี้ก็เริ่มมัดแล้วพี่น้องเนาะตั้งมัดตั้งหุ่นแลพี่น้องนะมัดหุ่นโดยพลดมัดหุ่นโอมอะไรครับ ກະແຮບກະບໍ່ໄດ້ມັດເລີຍພີ່ນ້ອງຫົນເລີ đâu cứ mày tạ đây tao cứ hốm Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để อตอนนี้ก็อุ่นสเร็จแล้วพี่น้องเนาะมืออื่นมือมอืออออ่นเกี่ยมปันแม่มาพี่น้องปันข้าเสา แปลแปลงข้างเลยนงเอ้ยแปลงทางปั้ข้าเนาะกินข้าวจ้ำเจ้วลเว้ยนี่นะกินมันนีนยังมัท่นได้ฮหดกินวันรุ่งวันร้กูะรู้แล้วอืมดไ,ได้ ไล่จามปีงไก่มาเผื่อไหมปีงไก่บอกเยอะเลยหลาย phút มือจนเส้นโอ้ยเห็นยิงเขามาเพี่งมาอย่าปั้นเข้ามาได้ไหมมือจับต er okay. ัวจ pues ับก hmm. ับเส้นยกยกมืออ okay? ่ะเดี๋ยวลดปั้นเข้ามาหอด ก็ลดปั้นกำลังมากนัะโอ้มันง่ยหะเอาจ้าห้าง่เราเคยหาจห้างน่เรยบ๊วยใคยังะจัดการเนาะ ร่างห้างร่างสีเกมที่ตั้งเครื่องพี่น้องที่งานพี่น้องบ้านนากระโปรงพี่น้องเอ้ยมาปั่นนะ อัน se นี้ก็รถสามสี่ขันเนาะรถพี่น้องมาซอยหลายคนเนาะ เราดูการแล้วพี่น้องเนาะ

มามาพี่น้องกินข้าวสตมืกี้วันนี้หลังจากกันขาวแล้วกินข้าวก็นาะยังเหม่อเนาะมามาอาหารทิ้งอาหารทิ้งพี่น้องพี่น้องบ้านหน้ากระโปรงเนาะ ทีมพร้อมทีมงานว่ายชิ้นคนว่าไ้วหีเนองนะข้าวเดียวแล้วเลยเนาะปั่นข้าวเอามาเอ้ยคนนเอามาเข้ามาเข้ามาเข้ามาโอ้มีลาบไก่ราแกงไก่เยาวา่ตมหวานอันนี้นะตมหวานมาอื้อช่วยด้คืนขา ีุนารามันบุ้งเลยมาว่าพี่น้องกินข้าวทิ้งหลับไก่แกงไก่้ต้มหวานมะอึะเนาะข้าวเสีมาขี้เขาอินกับี่ได้กลาบบ้านได้ไหเนาะจีได้เอาข้าวเมื่อเมื่อปั้นเมื่อขึ้นเหล้าเนาะรถข้าแล้วนะลุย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 ย นี่รถสามที่ขั้นกำลังกำลังนี่ก็มาหอดเลาแล้วเห็นมั้ยข้าวเปลามาคว้าวินเจอเพลอง สวัสดีพี่น้องเอฟซีทนฮักทุกคนเนาะมื่อนี้กะยืดทงให้ท้งหน้าคือเก้าพี่น้องเกี่ยวข้าเนาะถึงฤดูกาลย่ำเข้าแล้วพี่น้องไอ